จะมีผลต่อช่วงล่างมากถ้ามันหลุดขึ้นมา จะเกิดเสียงเราดูอย่างนี้เหมือนจะแน่นแต่ลองโยกดูนะครับ นี่อันตรายมาก จะหลุดแหลไม่หลุดแหล ควรเปลี่ยนครับผม นี่เสียนะฮะ เสีย เสีย เสื่อมสภาพหมด ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า ปีกนก จะประกอบไปด้วยบูชปีกนกใหญ่ บูชปีกนกเล็ก แล้วก็ลูกหมากปีกนกตัวนี้เช่นกันจะมีบูชปีกนกใหญ่ บูชปีกนกเล็ก แล้วก็ลูกหมากปีกนก สองตัวนี้ เป็นรถคนละยี่ห้อแต่หน้าตาการทำงานเหมือนกันหมด บูชปีกนกเวลามันแตก นี่คือของเสียหายนะ ยิ่งเรากดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมฮะรอยแยก จะมีผลต่อช่วงล่างมากถ้ามันหลุดขึ้นมา จะเกิดเสียงวิธีการเปลี่ยนก็หาของใหม่มาอัดออก แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เพื่อเป็นการประหยัด ที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง คือลูกหมากปีกนก เพราะติดกับปีกนกตัวนี้จะเกาะอยู่ที่ดุมเราดูอย่างนี้เหมือนจะแน่นแต่ลองโยกดูนะครับ นี่อันตรายมาก จะหลุดแหลไม่หลุดแหล ควรเปลี่ยนครับผม นี่ลูกหมากที่เสียนะฮะ หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ body ของรถนั้นๆนี่เสียนะฮะ เสีย เสีย หลังจากที่เราสั่งอะไรมาตัวที่ดี จะต้องยางกันฝุ่นไม่ขาดลูกหมากจะต้องแน่น ไม่สามารถที่จะขยับได้ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างผู้ชำนาญการจะเป็นผู้ที่ต้องเช็ค ในส่วนประกอบของลูกหมากยังจะเหลืออีกตัวหนึ่ง ซึ่งเขาจะเรียกว่าลูกหมากกันโคลงตัวนี้จะติดกับเหล็กกันโคลงช่างเลยเรียกว่าเป็นลูกหมากกันโคลง นี่คือตัวที่เสีย ดูยางกันฝุ่นนะ นี่คือตัวที่เสียหาย จะหลวม หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วแต่รุ่นรถ เสื่อมสภาพหมด ตัวใหม่นะฮะซึ่งจะค่อนข้างแน่น โยกไม่ได้ต้องแน่นอย่างนี้นะฮะเวลาเราเปลี่ยน หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วแต่รุ่นนะฮะที่แจ้งไป ต้องแน่นต้องแน่นโยกไม่ได้